มนุษย์มีอะไรอะนุษย์ นี่มองอะไรมนุษย์ อืมอืมอืม อืมมึงทำอะไรตูเนี่ย นั่งชิวๆตากลมตึงๆ โอ้ย แม่การนอนนี่มันก็เป็นอะไรที่ การนอนและกินไปด้วยมันเป็นอะไรที่ถ่ายทำไมมนุษย์ ฮะถ่ายอะไร สวัสดีมนุษย์ ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายตูดเหรอ มนุษย์ ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายเหรอ ถ่ายทำไมวะ มนุษย์จะถ่ายทำไมอ่ะ เนี่ยมนุษย์ถ่ายทำไมอ่ะ เนี่ยมนุษย์ถ่ายทำไมเราน่ารักตรงไหนอะมีอะไรน่ารัก เฮ้ยมนุษย์มันมีอะไรน่ารัก นี่ก็ถ่ายใหญ่เลย